<laughs> สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะมาดูบรรยากาศการเรียนนวดหน้าเนาะ แล้ววันนี้นักเรียนที่กำลังเรียนนวดหน้าอยู่ก็มีประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับทั้งนวดไทยออย ใช่ไหมคะพี่เมย์ <laughs> อ่าตอนนี้พี่เมย์ <laughs> ตอนนี้พี่เมย์กำลังบอกว่าแบบกำลัง นวด นะคะเอวลาด อกคอบ่าไหล่เพื่อให้ลูกค้าผ่อนคลาย อืมการนวดหน้าก็ต้องนวดให้ลูกค้าผ่อนคลายด้วยนะคะ อ่าฟินไหมคะสามรอบแล้ว นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้ากัน หลายๆคนคิดว่าพอนวดหน้าลูกค้าเสร็จนะคะ เราควรทำความสะอาดนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เติมน้ำล้างหน้าเลยค่ะ อืม เป็นยังไงคะ ตอนนี้หลายๆคนเนาะ ก็อยากที่จะมีอาชีพ แต่ประเด็นคืออย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่งลงทุนใดๆ ถ้าวันนี้คุณไม่รู้ว่าอาชีพนั้นจะสร้างรายได้ให้กับคุณจริงหรือเปล่านะคะ นางแบบสวยมากค่ะ เพราะวันนี้นางแบบก็เป็นครูด้วยนะคะ และสำคัญก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการนวดหน้าทั้ง ให้บริการหรือว่าสอนด้วยนะคะ น้องท่านนี้ก็มาเรียน เวลาที่เรานวด cleansing หน้าสำคัญมากเลยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ให้เหมาะกับผิวลูกค้า ดังนั้นผิวลูกค้าเป็นยังไงคะสำคัญมากๆเลย คือวันนี้ครูคะรบกวนนิดนึงนะคะ แพนกล้องให้ตกลงมาต่ำนิดนึงนะคะ เพราะว่าผิวลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นผิวลูกค้าที่เซนซิทีฟ แล้วก็มีสิวง่าย แล้วก็รักษาสิวอยู่นะคะ แต่ตอนนี้สิวหายแล้ว แต่เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ต้องทำให้เขารู้สึกอ่อนโยนแล้วก็บอบบางที่สุดนะคะ อ่า นวดมืออาชีพเลยนะพี่เมย์เนาะ มาแล้วแบบอาจารย์แทบไม่ต้องทวนเลยนะคะ คุณกิฟสบายไหมคะ
สบายมากค่ะน้ำหนักมือดีมาก
อืม แล้วก็ปกติแล้วคุณกิฟเป็นคนผิวแบบสิวขึ้นง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นคนผิวบอบบางแพ้ง่ายสิวขึ้นง่ายค่ะ
อ่า สิวขึ้นง่าย ดังนั้นตอนนี้วันนี้มีเรามีการนวดปรับรูปหน้ายกกระชับปรับรูปหน้า รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือรู้สึกคือตอนแรกก่อนที่จะนวดนะคะอาจารย์จะให้ดูก่อนว่าหน้าเราอะใหญ่ตรงไหนใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็หลังนวดเสร็จเฮ้ยมันข้างที่มันใหญ่กว่าตอนแรกคือมันยกเลย
อืม เออ
แล้วเป็นฝีมือนักเรียนด้วยนะคะ
ใช่ แล้วเป็นฝีมือนักเรียน ไม่ใช่ฝีมืออาจารย์ ว้าวสุด เป็นไงคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือท่าอะไรคะเนี่ย
โอบค่ะใช่ค่ะ cleansing
cleansing ไปถึงหลังหูเพื่อเพื่ออะไรคะ
เพื่อทำความสะอาดค่ะหลังจากนวดนะคะเพราะว่าเวลาเรานวดเราต้องใช้น้ำมันเนาะมันก็ต้องมีความมันถ้าเกิดว่าเราทำความสะอาดไม่ดีนะคะหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมกับลูกค้าเนี่ยเขาอาจจะเป็นสิวหรือว่าแพ้อะไรอย่างนี้ได้นะคะ
อ่า โอเค อืม ค่ะโอเค เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนนะคะ ทุกๆคนก็จะคิดว่าอาจารย์แอดจะต้องแบบว่า อ่า
อาจารย์จับมือสอนค่ะ
จับมือสอนไม่เท่าไหร่ค่ะ แต่ประเด็นทุกทุกคนจะกำลังจะคิดว่า เอออาจารย์แบบว่าเตรียมกันนานไหมคะ <laughs> เตรียมกันนานไหมคะที่จะไลฟ์
ไม่มีเตรียมเลยค่ะอันนี้จริงๆนะไม่เตรียม
เออ ไม่เตรียม
อยากไลฟ์ไลฟ์เลยไม่บอกสคริปต์ด้วย
อยาก ไม่บอกสคริปต์ค่ะ อยากไลฟ์ไลฟ์เลยค่ะ เพราะของอาจารย์แอ๊ดคิดว่าเอ่อเราอยากให้เห็นบรรยากาศตอนการเรียนการสอนแบบเป็นกันเองแบบที่วันนี้ค่ะ ผู้ที่ให้บริการนะคะ เราควรที่จะทำยังไงให้ลูกค้ารู้ว่าวันนี้อย่างน้อยเราไปให้บริการกับเขาเนี่ย ลูกค้ารู้ว่าเราเป็นมืออาชีพ และทำได้ดีทำให้หน้าลูกค้าเห็นผลลัพธ์ สิ่งสำคัญวันนี้เราต้องรู้ว่าผิวลูกค้าเป็นยังไง ไม่ใช่ทุกผลิตภัณฑ์จะนวดได้กับทุกๆคน ดังนั้นไม่มี best product เนาะมีแต่ product ที่เหมาะกับคนคนนั้น หรือว่าทำให้คนคนนั้นเห็นแบบเอาไว้ง่ายไม่มีการแพ้ไม่มีการอักเสบของผิวนะคะ หลังจากที่ให้บริการนวดไปนะจ๊ะ โอเค จบถ้าจบค่ะ ฟืบสวยค่ะอ่าคราวนี้ แต่ลูกค้าท่านนี้นะคะ หรือว่านักเรียนท่านนี้เนี่ย นักเรียนน่ะจะเรียกว่า ใส่คอนแทคเลนส์อยู่เนาะดังนั้นก็คืออาจจะหลีกเลี่ยงนะคะ ที่จะนวดตรงตาหรือ cleansing ตรงตา เพราะว่าไม่อย่างนั้นค่ะ สิ่งสกปรกอาจจะเข้าตาได้ปะค่ะ เช็ดกรอบหน้าด้านนอกได้เลยนะคะอ่านะคะ แล้วเราจะมีการเช็ดกรอบหน้าทั้งด้านนอกด้านในนะคะ แล้วก็ใต้ตาเราก็ต้องเช็ดนะคะ หน้าผากก็ต้องเช็ด เพราะว่าช่วงหน้าผากนะคะ จนถึงไรผมเนี่ยค่ะ เราจะต้องเช็ดให้สะอาด หลายๆคนคิดว่า เอ้ย เรานวดหน้า เช็ดแค่บริเวณหน้าได้ไหม ไม่ได้นะคะ ไรผม รูปผม หน้าผากขมับนะคะ ตรงนี้นะคะ เราต้องต้องเช็ดให้เกลี้ยง แต่ก็ต้องบอบบาง คือบอบบางโดยที่ว่า หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ สอง การเช็ดต้องนุ่มนวล เพราะว่าผิวลูกค้ามีการ สามารถเกิดการระคายเคืองได้นะคะ และสิ่งสำคัญคือเลยเนาะ อาจารย์เห็นหลายๆคนค่ะ คือเราอาจจะประหยัดมากโดยที่เราเนี่ยใช้ฟองน้ำใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีก มีสิทธินะนักเรียนนะ มีสิทธิ์ที่วันนี้ลูกค้าคนที่เขาใช้ซ้ำกับคนอื่นนะคะ ก็สามารถที่จะเกิดสิวหรือว่าทำให้ เชื้อแอคเน่ค่ะ ต่อกันได้นะ ดังนั้นต้องระมัดระวัง ตรงนี้ก็ต้องเช็ดถึงใบหูนะคะ หน้าไหปลาร้านะคะ เช็ดถึงใบหูนะคะ ต้นคอถึงติ่งหูล่างนะคะ ตรงหน้าไหปลาร้าก็ต้องเช็ดถึงใบหู ทำไมต้องเช็ดถึงใบหูคะพี่เมย์
เพราะว่าหูก็โดนน้ำมันนะคะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
อ่า หูโดนน้ำมัน หูโดนครีม แล้วก็มีการเดรนน้ำเหลืองด้วย
ใช่ค่ะเป็นการเดรนน้ำเหลือง
อ่า ค่ะ แล้วก็ต้องเช็ดสลับที่หน้าอก นะคะ อ่า เดี๋ยวเราเช็ดสลับช่วงที่หน้าอก เพราะว่าเรามีการนวดผ่อนคลายนะคะ ที่หน้าอกหรือมีการเปิดต่อมน้ำเหลืองด้วยนะคะ ที่หน้าอก อ่า แล้วเราก็มีการบีบตรงคอบ่าไหล่ น้ำหนักมือเพื่อนดีไหมคะ ตอนที่บีบมือคอบ่าไหล่เป็นยังไงบ้าง
สบายมากค่ะไม่อยากให้จบ
อ่ะ ไม่อยากให้จบเลย
ใช่
โอ้โห
สบาย
สบายนะคะ ดังนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ในการที่ทำให้ลูกค้าของเรานะ มีความประทับใจในผู้ที่ให้บริการว่า วันนี้เราให้บริการเราก็ไม่ใช่แค่นวดหน้าอย่างเดียว เราไม่ใช่แค่ ไปและเริ่มได้เลยค่ะ ออกกรอบหน้าด้านนอกด้านในเนาะอ่ะเราไม่ได้ให้บริการนวดหน้าอย่างเดียว แต่วันนี้เราต้องนวดให้เขาผ่อนคลายด้วย สิ่งสำคัญคือวันนี้ลูกค้ามานวดหน้า อยากหน้ายกกระชับใช่ไหมคะ อยากลิปรูปหน้าได้ และสำคัญคือเขาไม่ต้องการให้หน้าเขาเกิดเอฟเฟกต์หลังการนวด ดังนั้นนี่คือเป็นบรรยากาศนะคะ นักเรียนในห้องเรียนที่ว่าเออเรามาเรียนแล้วเราจะทำได้จริงไหม ถ้าวันนี้เราไม่มีประสบการณ์ แน่นอนวันนี้เราอยากให้ครูจับมือครูอยู่ใกล้ๆ จนกระทั่งตอนนี้ครูไม่บอกอะไรพี่เขาเลย พี่เขาก็สามารถ เช็ดเป็น step เช็ดเป็น story ทำไมเราต้องมีเช็ดการเช็ดหน้าที่เป็น step หรือเป็น story เพราะว่าลูกค้าเองก็อยากได้มืออาชีพในการนวดหน้าเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการเรียนเนาะ แต่ว่าอาจารย์เองก็เดี๋ยวก็จริงๆอยากให้แบบ นักเรียนฝากร้านนะคะ เพราะว่าพี่เมย์เนี่ยก็มาจากพัทยานะคะ พี่เมย์มีความสามารถในการทั้งนวดนมซิลิโคนด้วยนะคะ นักเรียนนะคะ นวดไทย รวมถึงแบบเหมือนวันนี้พี่เมย์คิดว่าความสวยมันไม่ได้หยุดแค่ในเรื่องนวดไทย พี่เมย์ก็ต่อขนตา แต่พี่เมย์บอกว่าอุ๊ยนวดหน้าต้องมาแล้วแหละ เพราะว่าระดับนวดนมศัลยกรรมยังเห็นผลลัพธ์ปังขนาดนั้น นวดหน้าต้องมาแล้วนะคะ วันนี้บอกได้เลยว่า ถ้าใครเนี่ยอยากจะมีประสบการณ์ในการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าเรียว นวดผลักสิวอุดตัน หรือสิ่งสกปรกที่อยู่บนชั้นผิวข้างนอกโดยไม่ต้องสครับหน้านะคะ เป็นการนวดหน้าแทน ต้องทักหาพี่เมย์แล้วนะที่พัทยา ขอให้พี่เมย์บอกเบอร์นิดนึงได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่า อ่าหันหน้าบอกคน
ค่ะศูนย์เก้าสี่นะคะสี่ห้าห้าเก้าเก้าห้าสามนะคะ
อ่าพี่เมย์
พี่เมย์พัทยานะคะนวดหน้ายกกระชับและก็นวดนมหลังศัลยกรรมต้องพี่เมย์ค่ะ
อ่า ปังปังปุริเย่แน่แต่ว่าคนที่ถูกนวดนะคะ เป็นครูกิฟต์นะคะ บอกชื่อได้ปะคะอ่าบอกเป็นครูกิฟต์นะคะ ครูกิฟต์เนี่ยมีประสบการณ์ในการที่ทำนวดหน้าอ่าเดี๋ยวต้องอ่าเอาตัวบำรุงมาลงหน้าครูกิฟต์นะคะ แล้วก็ปิดผิวให้ด้วยนะคะ ครูกิฟต์มีประสบการณ์ทั้งการทำหน้าลูกค้ามานับไม่ถ้วน มีประสบการณ์ทั้งการสอนนักเรียนมานับไม่ถ้วน บวกถึงวันนี้นะคะครูกิฟต์เนี่ย เอ้ยแล้วทำไมต้องมาเรียนกับอาจารย์แอดจริงๆนะคะครูกิฟต์เนี่ย เขาอยากที่จะอัปเดตอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มาเรียนกับอาจารย์แอ๊ดเพิ่มเติมนะคะ แต่ต้องบอกด้วยว่าคุณภาพครูกิฟคับแก้วจริงๆ มีคนทักมาแล้ว สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ ช่วยอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหมเอ่ยครูตักว่าคนที่ทักมามีอะไรเอ่ย ทักสวัสดีนะคะ
ฝากร้านด้วยค่ะ พัทยาเหมือนกันค่ะ
อ่า อ่าฝากร้านด้วย ค่ะ โอเคได้อ๋อโอเค นะคะอ่ะเดี๋ยวเราปิดผิวให้ลูกค้านะคะ ปกติเนี่ยอาจารย์จะใช้ผ้าปิดผิวใช่ไหมคะ แต่พอหลังจากโควิดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะคุณตั๊กอ่ะแต่พอหลังจากโควิดเนี่ยเรารู้สึกว่าอ่าเวลาเรานวดหน้าเสร็จเนี่ยเราอยากที่จะอ่าปิดผิวนะคะทำให้รูขุมขนกระชับ แต่ถ้าเราใช้ผ้าแบบเหมือนสมัยก่อนคงจะไม่ไหวแน่ลูกค้ากลัวโควิดค่ะ ดังนั้นเราจะต้องใช้ความเย็นในการปิดผิวแล้วก็มีการเช็ดนะคะโดยเครื่องมือทางการแพทย์เช็ดช่วยทางการแพทย์เพื่อไม่วันนี้ให้ลูกค้าคนถัดไปหรือว่า เขามั่นใจว่า ตัวเครื่องไม้เครื่องมือในการบริการของเราเนี่ยสะอาดนะคะนักเรียนสิ่งสำคัญเลยคือวันนี้หนึ่งลูกค้าต้องเห็นผลลัพธ์แก้ไขปัญหาของเขาได้จริงสองวันนี้ลูกค้าต้องรู้สึกผ่อนคลายค่ะเพราะแค่นวดหน้าอย่างเดียวไม่พอมันควรมีบริการอะไรที่สามารถ เพิ่มมูลค่าหรือเสริมเข้าไปได้นะคะและสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือวันนี้นักเรียนที่มาเรียนนะคะส่วนใหญ่จะเข้ามาโดยที่แบบว่าเออชอบอาจารย์แอสสอนเกี่ยวกับการตลาด <laughs> การบริหารชอบไหมคะวันนี้เรียนไปตอนเช้า
ชอบมากชอบ
ได้อะไรบ้างเนี่ยสอนการตลาดได้อะไรบ้าง
สำหรับกิฟนะคะคือเหมือนแบบได้ได้ skill set ได้ marketing ได้ mindset คือได้ทั้งสามอย่างเลยที่อาจารย์แอดท่านเดียวเลยนะคะแล้วก็คือได้ครบมากได้ไปกระทั่งรีวิว
รีวิว
<laughs> อาจารย์พาทำรีวิวบอกถึงแม้กระทั่งแอปแต่งรูป ใช้แอปไหนดีแอปไหนปังช่องทางไหนทำเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้จบแค่เทคนิคการนวดแล้วแต่มันเป็น เรียนแล้วอ่ะหาลูกค้าได้อย่างไรอ่ะเนี่ยอาจารย์แอดสอนแบบเนี้ยค่ะใช่
อืมอยากให้ครูกิฟบอกหน่อยค่ะว่าครูกิฟสอนอะไรบ้างอ่าเพราะครูกิฟสอนด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช
นะคะแค่เราแค่มาเหมือนแลกเปลี่ยนวิชากันนะครูกิฟช่วยบอกที่ตัวเองสอนแล้วหรือให้บริการพิกัดเบอร์โทรด้วยค่ะ
่ ค่ะ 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 ได้ค่ะของกิฟนะคะก็จะเป็นเอ่อนวดผลักสิวนะคะด้วยแล้วก็นวดหน้าเรียวกัวซาเขี่ยเส้นแก้อาการนะคะแล้วก็เอ่อที่สอนนะคะก็จะมีเป็นกัวซาเป็นเอ่อนวดผลักสิวนะคะแล้วก็ที่ปรึกษาด้านความงามค่ะเหมือนเป็นการสอนวิเคราะห์ผิวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเออใครที่แบบมีปัญหาซ้ำซากแล้วแบบรู้สึกว่า
อืม อืม
เอ๊ะมันปัญหามันไม่จบสักทีอยากเข้าใจผิวมากขึ้นคือปัญหาทุกอย่างจบได้ถ้าเราเข้าใจผิวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้ค่ะ
ค่ะ
ร้านครูกิฟจะอยู่เอ่อสายไหมนะคะเลียบวงแหวนรามอินทราเนาะแล้วก็ เพจนะคะครูกิฟพิชิตสิวนะคะสามารถลอง search ได้เลยแล้วก็โทรตรงนะคะศูนย์ แปด สาม สอง สาม หก หก สอง เก้า ห้าค่ะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะหน้าครูกิฟตอนนี้ใสปิ๊งเงาวับเลยนะคะเพราะว่าครูกิฟทำไมแบบครูกิฟพิชิตสิวเพราะครูกิฟแบบ
เพราะพิชิตสิวตัวเอง
เคยแบบว่าแบบแบบเรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเฮ้ยครูกิฟเคยแบบแพ้แบบครีมสเตียรอยด์แล้วเป็นสิวหนักมากเยอะมากดังนั้นวันนี้ครูกิฟแค่มามาลงเรียนเพื่อมาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์แอดแต่อาจารย์แอดอะคิดว่าวันนี้นะคะนักเรียนทุกๆคนเราเองเนี่ยพอรู้แล้วว่าเฮ้ยใครเก่งเรื่องอะไรคุณอยากจะหาข้อมูลแบบไหนอาจารย์แอดพร้อมที่จะแชร์ให้สำหรับนักเรียนทุกๆคนนะคะรวมถึงเอ่อเราคิดว่าเอออ่ามาเรียนแล้วเนี่ยค่ะเราได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งหาลูกค้าได้อย่างไรบางคนทำเป็นทำเก่งทำได้แต่หาลูกค้าไม่เป็นก็จอบอจบนะจ๊ะที่รักดังนั้นวันนี้อาจารย์แอดก็อยากจะฝากหลายๆคนนะคะถ้าวันนี้คุณวิเคราะห์ผิวไม่เป็น หรือว่าแม้ว่าวันนี้คุณดูปัญหาลูกค้าไม่ออกและแก้ไขปัญหาเขาไม่ได้ ลูกค้าเขาก็ไม่เลือกเรารวมถึงวันนี้ถ้าคุณไม่สามารถเป็นผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ที่คุณทำได้สิ่งหนึ่งเลยคือไม่มั่นใจสองคือในเรื่องของความเข้าใจผิดหลายๆอย่างว่า เอ่อ มันจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่าเราลองดูซิองค์ประกอบความเข้าใจของเราอะมีครบไหมเพราะปัจจัยความสำเร็จของธุรกิจเนี้ยไม่เยอะหรอกค่ะมันมีแค่สี่ข้อเท่านั้นเรื่องแรกก็คือเรื่องกฎหมายนะพวกเรากฎหมายเราจะต้องรู้ว่าวันนี้ผู้ให้บริการจะขึ้นทะเบียนได้ยังไงได้ถูกต้องตามกฎหมายและองค์ความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรที่วันนี้เรามาเรียนนวดหน้าเราต้องนวดยังไงให้ยกกระชับนวดยังไงปรับรูปหน้าได้ทำยังไงให้ดีท็อกของเสียออกจากผิวได้หรือว่าเรื่องที่สองเป็นการลงทุนเราควรใช้เงินลงทุนกับธุรกิจนี้เท่าไหร่หรือว่าจริงๆอาจจะยังไม่ต้องใช้เลยเพราะ ถ้าวันนี้ความสำเร็จมีแค่ลงทุนอย่างเดียวแต่บริหารไม่ได้ก็เจ๊งเหมือนกันนะคะแต่สิ่งสำคัญคือลงทุนก็ไม่มียังบริหารก็ไม่เป็นการตลาดก็ไม่เป็นมันไม่ใช่ทุกคนนะคะนักเรียนที่โพสต์โพสต์ไปแล้วจะหาลูกค้าได้เนาะยิ่งคนไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับด้านนี้มาด้วยรวมถึงไม่เคยที่จะทำนวดหน้า และก็ไม่รู้เลยว่าทำเพจทำการตลาดออนไลน์ยังไงวันนี้อาจารย์แอดอยากที่จะให้กำลังใจทุกๆคนก็เลยพามาดูบรรยากาศนะคะอย่างน้อยหนึ่งคลาสในการเรียนคิดว่าเป็นองค์ความรู้อะไรที่วันนี้สามารถที่เราจะเก็ตเอะอ๋อและเข้าใจว่าธุรกิจนี้สามารถให้เงินได้ยังไงอยากจะถามคร่าวๆว่าวันนี้ คุณกิฟต์อะค่ะได้รายได้จากอาชีพการนวดหน้านะคะประมาณเท่าไหร่คะ
บอกได้ไหม
เอาบอกได้ค่ะ
<laughs> ว่าสีจะ ช่วงโควิด
โอ้ช่วงโควิดห้าพันหรือห้าหมื่นคะ ห้าหมื่นหูว้าวมากนะห้าหมื่นว้าวมากนะคะและทำอยู่ที่บ้านด้วยอืมทำอยู่ที่บ้านด้วย Delivery ด้วยใครสนใจนะอยากรู้ความรู้ดีๆอย่างนี้นะคะสามารถที่จะ search แล้วก็ทักหาได้เลยนะคะวันนี้อาจารย์แอ๊ดก็อยากที่จะมาให้ดูบรรยากาศการเรียนแบบที่เข้าถึงได้นะคะแล้วก็บอกกันได้ประมาณเท่านี้นะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสำเร็จกับสิ่งที่ทำไว้ในอาชีพที่ตัวเองเลือกค่ะบ๊ายบายค่ะครูกิฟช่วยหันหน้าให้ดูหน่อยจ้ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวยระดับนี้ค่ะเบอร์ทองมากบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายค่ะ อ่าบ๊ายบายคุณมีนาค่ะอ่าที่
พัทยาค่ะพัทยานะคะนวดหน้ายกกระชับแล้วก็นวดนมซิลิโคนหรือว่านวดนมหลังศัลยกรรมนั่นเองค่ะ
พัทยานะคะ ค่ะ ค่ะครูกิฟค่ะ
ค่ะครูกิฟพิชิตสิวนะคะสายไหมนะคะเป็นสิวมาคุยกัน
สายไหมนะคะ อ่ามาคุยกันได้เลยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ